เพื่อนๆคะเวลาพลูด่างยักษ์เลื้อยเนี่ยไม่ต้อง เสียดายนะคะเพื่อนๆตัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อที่จะ เนี่ยตัดแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้เขาเกิดยอดใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆก็จะได้ พลูด่างยักษ์ที่ไม่สูงชะลูดนะคะจะได้ หลายๆยอดทรงพุ่มสวยๆนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆไปชม ต้นแม่ของพลูด่างยักษ์ต้นนี้นะคะแล้วก็มาดูวิธีการตัดแต่งทรงพุ่มของแม่ดอลล่านะคะว่า แต่ละต้นที่แม่ดอลล่าตัดยอดไปแล้วเขาเกิดยอดใหม่ขึ้นมาให้ ได้เยอะหรือไม่นะคะไปชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพลูด่างยักษ์ต้นนี้นะคะแม่ดอลล่าปลูกมา ประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะคะตอนนี้คือฟอร์มเขาสวยมากๆเลยนะคะกำลัง เลื้อยขึ้นต้นคูณชมพูนะคะ สองยอดนี้นะคะที่ประกบ ต้นคูณชมพูคนละฝั่งเป็นยอดที่เกิดจาก ตาที่แตกออกใหม่บริเวณที่แม่ดอลล่าตัดยอดของเขาครั้งแรกเนี่ยเอาไปชำน้ำแล้วก็เอายอดที่เอาไปชำน้ำนั้นลงกระถางเดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูนะคะไปดูการตัดแต่งทรงพุ่มต้นพลูด่างยักษ์ที่เราปลูกลงกระถางให้สวยๆนะคะตอนนี้มาดู ยอดที่เกิดจาก บริเวณข้อตาใต้ ใต้รอยตัดของลำต้น พลูด่างยักษ์นะคะ ระยะแรกของเขาเนี่ย พลูด่างยักษ์ต้นนี้นะคะ จะใบไม่ฉีกค่ะเพื่อนๆจะเป็นใบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทีเนี้ย พอฟอร์มเข้ามาเต็มนะคะ ใบของเขาก็เกิดเป็น ใบฉีกขึ้นมานะคะนี่ค่ะ บริเวณที่แม่ดอลล่าตัดยอดของเขานะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ตัดยอดของเขาเขาก็แตกแตกยอดใหม่ขึ้นมาสองฝั่งนะคะทีนี้แม่ดอลล่าก็จะตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอายอดพลูด่างยักษ์เนี่ยเอาไปชำ แล้วก็เลี้ยงลงกระถางนะคะแล้วก็ปล่อยให้ ลำต้นแม่ของเขานี่เกิดตาขึ้นมาใหม่ตายอดขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ พลูด่างยักษ์ต้นนี้นะคะแม่ดอลล่าตัดกลางลำต้นแล้วครั้งหนึ่งเพื่อขยายพันธุ์นะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยอยาก ขยายพันธุ์พลูด่างยักษ์แต่ว่า ไม่ไม่อยากไปซื้อใหม่นะคะแม่ดอลล่าก็เลยตัดกลางลำต้น ระหว่างโคนต้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ตอแม่ของเขานะคะเนี่ยค่ะ ตอแม่ของเขาค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นรอยตัดอยู่เลยนะคะ แล้วก็มี เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น อ่าระหว่างยอดของเขานะคะนี่ค่ะเป็นรอยตัดนะคะเขาจะลอยๆนะคะไม่ลงดินแต่ว่าเขามีรากอากาศที่หยั่งลงดินเขาก็จะเจริญเติบโตได้ต่อไปแล้วก็ ให้ ให้ให้ยอดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกือบทุกข้อตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศที่ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะเพื่อนๆแล้วก็สวยนะคะเพื่อนๆฟอร์มมาอย่างเงี้ยสวย นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะใบฉีก ใบใหญ่มากๆเลยนะคะแม่ดอลล่าไม่ได้ซูมนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ก็สองยอดนี้ก็จะตัดไปชำนะคะ หลังจากที่แม่ดอลล่ากลับมาจากต่างจังหวัดก่อนนะคะเดี๋ยวจะจัดการ ไปชำให้เกิดรากแล้วก็ เอาเขา ลงกระถางนะคะเพื่อนๆแต่งทรงพุ่มสวยๆนะคะ เป็นพลูด่างยักษ์ในกระถาง คือพอเราแต่งทรงพุ่มเขาแบบ ได้ทรงพุ่มแบบลักษณะกลมๆแล้วสามารถที่จะนำไปจัดวาง ในตัวอาคารนะคะ ในออฟฟิศได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความใหญ่ยักษ์ของใบเขานะคะ ถ้าปลูก ในสวนก็ต้องหาต้นไม้ใหญ่เป็นพี่เลี้ยงเขาเพราะว่าเขาจะสูงใหญ่ขึ้นไปเนี่ยเป็นสิบห้าเมตรเลยนะคะ ฟอร์มเต็มของเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้ก็จะไม่ให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเป็นภาระให้คุณชมพูนะคะอิงอาศัยคุณชมพูเยอะเกินนะคะ ก็จะให้เขาแบบอยู่ระดับนี้ละค่ะ ยอดใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะให้เขาอยู่ระดับนี้นะคะกำลังสวยค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ นอกจาก ยอดที่ เลื้อยขึ้นบริเวณลำต้นคูณชมพูนะคะ ก็มีหนึ่งยอดนะคะเพื่อนๆดิ่งลงดินค่ะเนี่ยค่ะ ดิ่งลงดินเลย อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆไปใหญ่เลยน่นค่ะ แบบนี้เนี่ยตัดไปชำได้เลยนะคะแล้วเนี่ยค่ะเหมาะมากเลยเขามีรากอากาศเกิดขึ้นนะคะตัด ใต้ข้อตาของเขานะคะบริเวณนี้นะคะเพื่อน ตัดไปเลยแล้วก็เอาไปชำนะคะแล้วเขาก็จะเกิด ตาเกิดยอดขึ้นมาใหม่นะคะ สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่นะคะ เห็นพลูด่างยักษ์เห็นพลูด่างนะคะ แม่ลาล่าจะมีความรู้สึกสดชื่นนะคะเพื่อนๆสดชื่น เหมือนอากาศบริเวณนั้นนี่ปลอดโปร่งนะคะ นี่ค่ะ ยักษ์ยักษ์เลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดู ต้นที่เอาลงกระถางแล้วแม่ดอลล่าตัดแต่งทรงพุ่มให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะกำลังสวยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ การตัดแต่งทรงพุ่มพลูด่างยักษ์ที่เอาลงกระถางนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ พอ เขาทอดยอดนะคะ ทอดยอดแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ยอดแบบนี้ ตัดเลยนะคะเพื่อนๆตัด ตัดออกจากลำต้นของเขาเลยนี่ค่ะ แม่ดอลล่าก็ตัดนะคะ พอตัดแล้วเขาก็จะเกิดหน่อ เนี่ยค่ะ เกิดยอดใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะแผ่ใบออกมากว้างๆนะคะ เป็นทรงพุ่ม ที่เราต้องการนะคะ เมื่ออ่าเขาเลื้อยอีกนะคะ เราก็ตัดอีกเขาก็จะแตกตาใหม่นะคะ ก็จะได้เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็เป็น ทรงพุ่มที่ไม่เลื้อยนะคะ เกิด ตาใหม่ขึ้นมาเขาก็จะเป็นตาที่ตั้งตรง ทีเนี้ยกว่าเขาจะเลื้อยนะคะ ก็ใช้เวลา เป็นเดือนๆเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเอากระถางเนี้ยเข้าไปตกแต่งในตัวอาคาร หรือว่าบริเวณที่เราต้องการได้โดยที่ ไม่ต้องตั้งหลักตั้งค้างนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆทำอย่างนี้ก็สวยนะคะเขา ส่วนมากแล้วจะเห็นพลูด่างยักษ์เนี่ยจะอยู่ในสวนนะคะ จะไม่เห็นตามแบบพื้นที่ในตัวอาคารหรืออะไร เพราะด้วยความที่เขาเป็นไม้ที่ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่เสร็จแล้วเวลาเขาเลื้อยเนี่ยเขาต้องการ ต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆจึงปลูกในสวนเนี่ยเหมาะที่สุดนะคะ แต่เราก็ สามารถที่จะมาปลูกลงกระถางได้นะคะสองกิ่งสองยอดนี้เป็นต้นเอ่อเป็นยอดที่ตัดมาจาก ต้นเมื่อกี้ค่ะนะคะ นี่ค่ะลำต้นของเขานะคะ แม่ดอลล่าเอาไปชำน้ำจนเกิดราก ใหม่ขึ้นมานะคะ ก็เอามาลงกระถางนะคะเพื่อนนี่ค่ะ หาจานรองด้วยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ทรงพุ่มอย่างนี้ค่ะ เก๋ๆสวยๆค่ะนะคะ ไม่ต้องจัดแจกันนะคะ เอาลงกระถางเลยเนี่ยค่ะ รากของเขาก็จะลงดินนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ทำได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรค่ะเพื่อนๆพลูด่างเนี่ยทั้งพลูด่าง อ่าใบธรรมดาพลูด่างยักษ์นะคะ แม่ดอลล่าจะใช้วิธีการชำน้ำนะคะ ให้เขาเกิดราก แล้วค่อยเอาลงดินลงกระถางนะคะ แค่นั้นก็เป็นการขยายพันธุ์พลูด่างที่ สวยทุกขั้นตอนนะคะ ตอนเราชำน้ำเราสามารถที่เอา แจกันนั้นนะคะไปตกแต่งในตัวอาคารหรือว่าในที่เราต้องการได้นะคะ เสร็จแล้วพอเขาเกิดรากเราก็ย้ายมาลงกระถาง แล้วก็มาตัด เวลาเขาเลื้อยนะคะ เพื่อให้เขาแตกตาแตกยอดใหม่ให้ใบใหม่สวยๆ เป็นทรงพุ่มสวยๆไม่เกะกะนะคะ ก็นำไปตกแต่ง บริเวณที่เราต้องการได้อย่างสวยงามค่ะเพื่อนๆ เป็นการปลูกพลูด่างยักษ์ที่ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆแล้ว ดินปลูกที่แม่ดอลล่าใช้เนี่ยก็จะใช้ดินหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยคอกแค่นั้นค่ะ แล้วก็ด้านหน้าแม่ดอลล่าใช้กาบมะพร้าวสับโรยหน้ากระถางนะคะ เพื่อให้ความชื้นบริเวณกระถางเนี่ยอยู่ได้นานหน่อยนะคะ เพราะว่าพลูด่างเนี่ยเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีจานรองก็ ช่วยให้ความชื้นในกระถางเนี่ย มีเยอะขึ้นนะคะพลูด่างเขาก็ชอบนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆปลูกเล่นๆไปนะคะ พอตั้งแม่ได้แล้วเราสามารถขยายพันธุ์ต้นไม้ที่เราปลูกได้เนี่ย ก็จะได้ต้นไม้ ชนิดนั้นๆนี่เพิ่มจำนวนขึ้นเยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมา ชมการตัดแต่งทรงพุ่มพลูด่างยักษ์นะคะ แล้วก็มาชมพลูด่างยักษ์ต้นแม่ที่แม่ดอลล่าตัดยอดของเขามาชำแล้วก็ปลูกลงกระถางแล้วเขาก็เกิดยอดใหม่ ที่สวยงามขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลิปนี้ ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ